โอเคครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมช่อง The Yoys Official กันด้วยนะครับ แล้ววันนี้อยู่กันกับวิธีการขอคืนเงินเกมบน Steam ฉบับอัปเดตใหม่ล่าสุด 2023 นะครับ ก็ผมทำคลิปมา 2 ปีละก็คือ 2021 2022 นะ แต่ว่าก็จะมีคนสอบถามปัญหาเข้ามาทุกครั้งนะ รวมไปถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย policy การขอคืนเงินเกมบน Steam เนี่ยมันเหมือนเดิมทุกปีอยู่แล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนไป แต่ว่าทุกๆการขอคืนเงินของผมเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่ผมจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้รู้กัน และนี่คือวิธีการขอคืนเงินเกมบน Steam ฉบับปี 2023 ที่ผมจะค่อนข้างละเอียดกว่าเดิมนะครับ ก็รับรองผมรับประกันแล้วว่าดูจบ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดที่ทาง ตัวของคุณเองเนี่ยคุณจะได้เงินคืนจากการซื้อเกม 100% แน่นอนผมรับประกันแล้ว เพราะว่า ผมเนี่ยเป็น สมัคร ID Steam มาหลายปีละ10เกิน 10 ปีแล้ว แล้วก็ขอคืนเงินไปไม่ต่ำกว่า 100 ครั้ง ย้ำเลยนะ ผมขอคืนเงินเกมไปไม่ต่ำกว่า 100 ครั้ง แล้วผมได้คืนทุกครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะผม เดี๋ยววันนี้ผมมีอุปกรณ์ช่วยก็คือเป็น iPad mini นะครับผม ซึ่งผม sync กับ Air Server ถ้าเกิดขั้นตอนไหนเป็นการอธิบายเนี่ยผมอาจจะเขียนแบบนี้นะครับ ให้เห็นบนหน้าจอเลยนะครับผม เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับ เริ่มจาก วิธีการขอคืนเงินนะครับ เงื่อนไขการขอคืนเงินอย่างแรกเนี่ยคุณผู้ชมดูหน้าจอ iPad ผมครับ 1. คุณต้องซื้อเกมนั้นมาไม่เกิน 14 วันนะครับผมเงื่อนไขแรก 14 วันนะครับ ในการขอคืนเงินได้ หรือ 2 นะครับ ซื้อมาแล้วเล่นไปไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะครับ นี่คือ policy ในการขอคืนเงินแรกบน Steam นะครับผม และมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าคุณซื้อเกมมาแล้วเนี่ย สมมุติว่าคุณซื้อเกมมาแล้วนะ แล้ว คุณเล่นไปเกิน 14 วันแล้วนะครับผม เล่นไปเกิน 14 วันแล้ว หรือเล่นไปเกิน 3 ชั่วโมงนะครับ คุณจะไม่สามารถ refund ได้นะครับผม ไม่ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะ เงื่อนไขของมันนะครับผม หรือกับการสมมติว่าถ้าเกิดคุณซื้อมาเกินเล่นไปเนี่ยยังไม่เกิน 3 ชั่วโมงใช่ไหมเล่นไปยังไม่เกิน 3 ชั่วโมง แต่ว่าเกิน 14 วันแล้วนะครับผมก็ไม่สามารถคืนเงินได้เหมือนกัน กลับกันซื้อมายังไม่เกิน 14 วัน แต่ว่าเล่นไปเกิน 3 ชั่วโมงแล้วก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมจำไว้ว่า2เงื่อนไขนี้ก็คือ 1 ซื้อมาไม่เกิน 14 วัน เล่นไปไม่เกิน 3 ชั่วโมง และ 2 เงื่อนไขนี้ไม่ทับซ้อนกันนะครับ ดังนั้นต้องระวังนะครับผมถ้าเกิดเกินนี้ไม่สามารถคืนเงินได้นะครับ สาเหตุที่ทำไมเป็นจริงๆแล้วเนี่ยในระบบ Steam เนี่ยมันจะบอกคุณว่า2 ชั่วโมงใช่ป่ะแต่ว่าหลังจากที่ผมลอง คืนเงินมาเยอะเล่นมาเยอะเนี่ย3 ชั่วโมงจะเป็น limit ของมันนะครับผมพยายามอย่าให้เกิน 3 ชั่วโมง ซึ่งมันเช็ค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ มันจะเช็คเวลาได้แบบละเอียดเลยในหน้า Steam นะครับผมเปิดโปรแกรม Steam ของผมให้ดูละเอียดจริงนะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าละเอียดจริง ไปไหนเดี๋ยวขอไปที่โปรไฟล์ตัวเองก่อนนะครับ Steam อยู่ดีๆ Steam อื่นเนี่ยนะครับหน้าเกมพวกนี้เห็นไหมมันจะบอกละเอียดมากว่าเราเล่นไปกี่ชั่วโมงนะครับ 7.2 ชั่วโมงอะไรพวกนี้นะผมคือพยายามอย่าให้เกิน 3 นะครับ มันจะมี 3.1 3.2 ขึ้น 4 ชั่วโมง ถ้าเกิน 4 เนี่ยขึ้นไปเลข 4 เนี่ยผมบอกเลยว่าโอกาสคืนเงินจะไม่ได้แล้วนะครับผม โอเค นี่คือเงื่อนไขของการ คืนเงินนะครับเกมบน Steam ทีนี้น่าจะเข้าใจแล้วนะ ถ้าใครสับสนคาใจตรงไหนคอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่ตอบนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูวิธีการขอคืนเงินกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวพับ Air Server ลงไปก่อนนะครับ วิธีการขอคืนเงินง่ายๆเลย คุณเข้ามาที่Google เดี๋ยวผมทำให้ดูตั้งแต่แรกเลยมา อ่ะ google.com นะผมจากนั้นขอคืนเงิน Steam เนี่ยจริงๆมันมีคน search ทุกวันอยู่แล้วนะอุ้ยไม่ใช่นี่มัน Shopee ขอคืนเงิน Steam แหม S เหมือนกันนะครับนี่จริงๆมันมีคลิปเก่าของผมอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหมคลิป 1 คลิป 2 เป็นของผมหมดเลยนะครับผมกดอันบนสุดเลยนะครับส่วนมากมันจะอยู่บนสุดเลยนะฮะ อ่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับข้างบนล็อกอิน Steam ของคุณให้เรียบร้อยถ้ามาล็อกอินแล้วจะเป็นแบบที่หน้าจอผมขึ้นอยู่นะครับเลื่อนลงมาเลยล่างสุดนะครับเลื่อนลงมาเลยล่างสุดจริงๆเนี่ยนี่คือเขาบอกแทบจะหมดแล้วนะครับหมดเลยทุกเงื่อนไขทุกอย่างนะครับเห็นไหมการขอคืนเงินสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ซื้อล่วงหน้า pre-order ก็คืนได้สมมติว่าเกมเนี้ยมันจะออกปีหน้านู้นเลยแต่คุณซื้อมาแล้วแบบเอ้ยไม่อยากรอแล้วก็คืนได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็พวก DLC ส่วนเสริมอะไรพวกนี้จะไม่สามารถขอคืนเงินได้นะครับอ่ะเดี๋ยวอธิบายกันอีกทีเลื่อนลงมาล่างสุดเลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับนี่เห็นไหม วิธีทำการร้องขอคืนเงินนะครับกดปุ่มนี้ help steampowered.com เดี๋ยวผมแปะลิงก์นี้ไว้ให้ใน description เลยนะครับจะไม่ต้องไปกดกัน อันนี้เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะมันจะเป็นหน้า Steam Support นะครับผมซึ่ง ใครที่ล็อกอินอยู่แล้วเนี่ยมันจะขึ้นพวกเมนูเกมซอฟต์แวร์นะครับการซื้อประวัติอะไรต่างๆของคุณนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่คุณเคยซื้อมาหาเกมที่คุณอยากจะขอคืนเงินนะครับนี่ถ้าไม่เจอพิมพ์หาเลยนะครับพิมพ์หาได้เลยสมมุติว่าผมจะแบบเกมอะไรดี Apex มันคืนเงินไม่ได้อยู่แล้วอะใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเกมฟรีอะไรพวกนี้นะครับอ่ะผมเพิ่งคืนอะไรไปวะโควักอ่ะผมซื้อโควักมาใช้แล้วไม่โอเคผมก็ขอคืนเงินนะครับนี่ เห็นไหมมันมีประวัติการซื้อ คุณก็ เอาผมไม่มีตัวอย่างในการขอคืนเงินอะรอบนี้นะครับก็สมมติว่าเป็นเกมนี้กันโซซาก้าอะไรเงี้ย อ่ะมันจะมีหัวข้อให้เลือกนะครับผมว่าคุณซื้ออะไรผิดมานะครับแบบว่าทำไมถึงอยากจะขอคืนเงินนะครับผมก็ I purchase by accident อันนี้ก็เป็นพวก เนี่ยคุณเลือกหัวข้อก็ได้ในเนี้ยใช่ไหมสมมุติ ไม่ได้เห็นไหมหัวข้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับผมพยายามเลือกไปว่า purchase this accident หรืออะไรก็ว่าไปนะเดี๋ยวผมขอดูเกมอื่นที่มันละเอียดละเอียดหน่อยเอาเป็นอะไรละเอียดที่ผมเพิ่งซื้อมา เดี๋ยวนะมีเกมอะไรที่ ผมอยากให้ดูเป็นตัวอย่างมากเลย นะมีไหมSun Heaven อย่างนี้เหรอ อ่ะลองดูอีกทีลองดูอีกที อ่ะสมมุติว่าเป็น Sun Heaven นะครับผม นี่ครับ Sun Heaven เลือกเนี่ยคือแต่ละเกมเนี่ยหัวข้อมันจะไม่เหมือนกันนะดังนั้นเนี่ย พยายามเลือกหัวข้อตามผมแล้วกันก็เป็น โอ้โห มันเยอะจริงอ่ะ It's not what I expect หัวข้อเนี้ย ถ้าเลือกหัวข้อเนี้ยเขาจะมีให้เลือก refund คือกดเลือกหัวข้อไหนก็ได้ครับ ให้มาเจอเนี่ย I like to request refund จะเป็นแบบนี้นะครับ กดปุ่มนี้เข้าไปนะครับผมเนี่ย แล้วก็มันจะบอกเลยว่าคุณเล่นไปกี่ชั่วโมงนะครับผมปลด achievement ไปเท่าไหร่ แล้วก็ซื้อมาวันไหนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาตั้งแต่ 2021 ละ มันคืนเงินไม่ได้แน่นอนนะครับผม แล้วก็จ่ายเงินไปกี่บาทนะครับผม แล้วก็ refund ไปทางไหนนะครับนี่ คุณก็เลือกเหตุผลที่จะ refund อันเนี้ยไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับ ปกติทุกครั้งเวลาผมกด ผมจะกดว่ามันไม่สนุก it's not fun นะครับผม แล้วโน้ตก็คือใส่อะไรไปก็ได้ หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วกด submit request submit request แบบนี้นะครับผม ซึ่งอันนี้ผมกดไม่ได้ ผมกดไม่ได้นะ อ่ะ เมื่อกด submit request ไปแล้วเนี่ย มาดูกันต่อไปเดี๋ยวผมเข้าไปที่เมลของผมให้ดูนะครับ อ่ะ เวลาที่คุณ refund ไปเนี่ยนะ อันนี้ใช้อีเมลที่เชื่อมกับ Steam นะครับผม อ่ะ มาดูที่ อีเมลของเรานะครับ ปกติแล้วหลังจากที่เรากดขอคืนเงินไป เราจะยังไม่ได้เงินทันที ระบบมันจะต้องตรวจสอบก่อนว่าคำของคุณอ่ะมันผ่านไหม คือคุณซื้อเกมมาเกินหรือเปล่า เล่นไปเกินไหมนะครับ คุณจะได้เมลนี้มานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ไม่ใช่เมื่อกี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่าง นี่ your refund request has been received receive นะ receive receive มันแปลว่าได้รับนะครับ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมจะ ให้ดูกันอีกที อ่ะ ลบหน้านี้ก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ อ่ะ ถ้าเมลที่ได้มาเนี่ยเป็นคำว่า receive แบบนี้ เขียนถูกป่ะ <laughs> ไม่น่าถูกไม่เป็นไร receive เนี่ยมันแปลว่าได้รับนะครับ เท่ากับว่าเมลเนี้ยนะครับ receive receive เออช่างมันนะครับได้รับก็คือเขาอ่ะรับเรื่องไปแล้วว่าคุณอ่ะยื่นขอคืนเงินไปนะครับ ยังไม่ได้คืนเงินนะ ยังไม่รู้ว่าเขาจะคืนคุณไหมนะครับ ย้ำนะ เมลนี้จะมาก่อนนะครับ เมล receive เนี่ยจะมาก่อนแปลว่าได้รับนะครับผม ทีนี้อีเมลอีกประเภทหนึ่งถ้าเกิดว่าผ่านสมมุติว่าผ่านนะ คุณจะได้มาอีกเมลหนึ่งเป็นเมลแบบนี้หัวข้อแบบนี้นะครับ refund เออ มันจะชื่อนี้เลย refund refunded เออสำเนียงอังกฤษนะครับแบบนี้ ถ้ามันเป็นคำว่า refunded เนี่ย คุณแปลว่าคุณยื่นผ่าน คุณได้เงินคืน 100%แน่นอน คุณได้คืนแน่นอนนะครับ ถ้าได้เมล refunded แต่ถ้าไม่ผ่านมันจะแจ้งเลยว่าคุณเพราะอะไรถึงไม่ผ่านนะครับ คุณเล่นเกินไปแล้วนะ ผมซื้อมาเกินวันที่เขาระบุ หรือมันเป็น DLC หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ นั่นคือไม่ผ่าน แต่ถ้าเกิดเป็น refund เนี่ยคุณได้คืนแน่นอน โอเค ทีนี้เมื่อได้เมลนี้ต่อแล้ว ต่อไปคือการรอเงินเข้า อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายด้วย หน้าจอนี้ของผมนะครับ ใครเมื่อกี้ใครไม่ทันก็ คอมเมนต์ถามหรือว่าย้อนดูเอานะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนถามได้ เดี๋ยวผมจะมาตอบ อ่ะโอเค receive refund เข้าใจแล้วนะครับผม เงื่อนไขต่อไปคือการรอเงินคืน ปกติแล้วนะครับ คนที่ใช้Steam เนี่ย ผมว่าน่าจะใช้บัตร น่าจะมีอยู่ไม่กี่บัตร มีบัตรเดบิต บัตรเดบิตนะครับ บัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตนะผมอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็น True Wallet ที่ผมเห็นมาถามบ่อยๆนะTrue Wallet นะผมเดบิตกับเครดิตเนี่ยนะ จากประสบการณ์ที่ผมใช้บัตร2ใบนี้นะครับ เวลาในการรอคืนเงินเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ3วันเร็วสุด ช้าสุด อันนี้เร็วสุดนะ เร็วสุดนะครับ ช้าสุด14วัน นี่นะครับ อันนี้ช้าสุดเลย นับยังไงนะครับผมก็คือดูปฏิทินเราเป็นหลักเลยนะครับสมมุติว่าคุณซื้อเกมมาเนี่ยนะวันที่ สมมุติผมให้เป็นวันที่10นะครับผมถ้าเกิดคุณขอคืนเงินแล้วเนี่ยนะคุณจะได้ เงินคืนเนี่ยเร็วสุดเลยวันที่13ช้าสุดเลยคือ2อาทิตย์อะ2อาทิตย์ก็คือ10 17 24 2อาทิตย์วันที่24นะครับซึ่งมันอาจจะไม่รวมวันหยุดด้วยนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับธนาคารของแต่ละประเทศนะครับผมปกติแล้วบัตรเดบิตกับเครดิตเนี่ยนะถ้าเป็นของไทยเนี่ยมันจะเป็นระบบธนาคารของเราอยู่แล้วนะครับผม ส่วน True Wallet เนี่ยจะยุ่งยากหน่อยผมไม่ค่อยแนะนำให้ใครใช้ True Wallet ซื้อเกมนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเดินเรื่องลำบากมากสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณขอคืนเงินผ่านแล้วเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้คืนไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามการติดต่อ True Wallet เนี่ยมันจะใช้เวลาเยอะมากๆเยอะกว่าธนาคารทั่วไปเยอะกว่าบัตรเดบิตเครดิตเยอะมากๆนะผมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเลย ก็ เวลาจะซื้อเกมอ่ะผมแนะนำนะใช้เดบิตเครดิตแทนนะผม ทีนี้3วันถึง14วันถ้ารอแล้ว ไม่ได้ รอแล้วไม่ได้ทำไง รอแล้วไม่ได้ทำไง อันเนี้ยเป็นคำตอบที่ <laughs> เป็นคำถามที่หลายคนถามผมเยอะที่สุดในทุกคลิปเลยที่ผมทำมานะครับพี่ครับคืนเงินแล้วไม่ได้เงินคืนรอตั้ง14วันรอเป็นเดือนแล้วไม่ได้ผมแนะนำอย่างนี้ถ้าเกิน14วันแล้วเนี่ยยังไม่ได้อย่าปล่อยนะครับย้ำเลยว่าอย่าปล่อยนะครับถ้าเกิน14วันแล้วไม่ได้อย่าปล่อยนะ พอเข้าวันที่15ปุ๊บถ้าคุณยังไม่ได้ทำยังไงคุณเช็คที่บัตร ของตัวเองก่อนเลยว่าเป็นของธนาคารอะไรอ่ะเดี๋ยวผมลบหน้านี้ก่อน นะครับ อ่ะรอแล้วรอ14วันแล้วไม่ได้ทำไง รอแล้วไม่ได้ บอกแล้วรอบนี้ละเอียดจริงนะครับรอแล้วไม่ได้1นะครับ1เช็คบัตรก่อนเลยครับ อ่านออกกันไหม <laughs> เช็คบัตรว่าเป็นของธนาคารอะไร ง่ายๆครับสมมติว่าคุณใช้บัตรไทยพาณิชย์บัตรอะไรก็ตามอ่ะเช็คก่อนว่าเป็นของธนาคารอะไร2คือติดต่อ call center ครับ ติดต่อ call center ของธนาคารเลย ติดต่อ call center ของธนาคารนั้นๆนะครับวิธีการคุยกับ call center ให้ได้เรื่องคือ บอกไปว่าโทรไป call center นั้นก่อนนะแล้วก็ติดต่อหาพนักงาน หาอะไรก็ได้พนักงานบริการทั่วไปก็ได้ครับที่เขาแบบไม่ที่มันไม่ต้องเป็นหน่วยเฉพาะทางอะไรพวกนั้นนะบอกเขาเลยว่าติดต่อเจ้าหน้าที่แค่นะครับติดต่อเจ้าหน้าที่และหัวข้อที่จะคุยก็คือซื้อ อันนี้สำคัญเลยนะ เพราะว่าคุณต้องคุยกับพนักงาน หัวข้อที่คุณจะต้องบอกเขาคือ ซื้อของออนไลน์นะครับ ซื้อของออนไลน์ ขอคืนเงิน แล้วไม่ได้ แบบนี้เลย บอกพนักงานแบบนี้เขาจะเข้าใจเลย ถ้าคุณไปบอกว่าเอ้ยผมขอคืนเงินค่าเกมไปทำไมไม่ได้ พนักงานงง พนักงานงงแน่นอน คุณต้องบอกเขาว่าซื้อของออนไลน์นะครับ ซื้อของออนไลน์ขอคืนเงินแล้วไม่ได้อ่ะเดี๋ยวกลับมาดูที่หน้าจอคอมผมนะครับ วิธีการทีเนี้ยสิ่งที่ต้องเตรียมก่อนคุยกับพนักงานธนาคารก็คือการ มีสิ่งที่เรียกว่า ใบเสร็จนะครับผมใบเสร็จ invoice ซึ่ง invoice อยู่ตรงไหน เวลาปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราซื้อเกมบน Steam หรืออะไรก็ตามนะครับSteam เนี่ยมันจะส่ง invoice หรือว่าใบเสร็จมาให้เราแทบจะทุกเกมอยู่แล้วนะครับนี่เมลนี้อ่ะเมลมันจะอยู่ที่เมล purchase นะครับผมสมมติว่าคุณซื้อเกมไปนี่ครับนี่คือหลักฐานสำคัญที่คุณจะต้องใช้คุยกับธนาคารนะครับ นี่เลยนะนี่เลยนะ สมมติว่าถ้าเกิดเขาขอให้คุณส่งเอกสารอะไรก็ตามนะครับผมนี่คือสิ่งสำคัญเลย คือคุณสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรนะ forward mail นี้ไปให้ธนาคารได้เลยนะครับเขาจะได้เห็นเพราะนี่คือใบเสร็จจริงๆนะครับผมหรือถ้าเกิดเขาขอหลักฐานอย่างอื่น มันมีอีกขั้นตอนหนึ่งที่ดูได้นะครับ พวกวันเวลาที่คุณซื้ออ่ะกลับมาที่หน้า Steam อีกทีหนึ่งนะครับผม อันนี้คือผมเตรียมไว้ทุกอย่างนะสำหรับเรื่องที่ต้องคุยกับธนาคารนะครับผมอ่ะกดที่กลับมาที่หน้า Steam นะครับแล้วกดที่ด้านบนโปรไฟล์ของเราเนี่ย กดที่รายละเอียดบัญชีนะครับ คุณจะเห็นหน้ายอดเงินของเรานะครับผมอะไรพวกนี้นะแล้วก็กดที่ประวัติการสั่งซื้อ นี่ มันจะบอกคุณหมดเลยว่าเกมที่คุณซื้อไปนะครับ มันวันไหนนะครับ แล้วก็คุณขอคืนเงินไปหรือยังด้วยนะครับผมอันนี้เนี่ย มันจะบอกเลยถ้าเกิดการขอคืนเงินของคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณขอคืนเงินไปมันจะเป็นขีดฆ่าแบบนี้นะครับผม เห็นไหม อันนี้ 2 หลักฐานนี้มันจะเป็น 2 อย่างเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยไอใบเสร็จออนไลน์กับหน้าเนี้ยมันจะเป็นหลักฐานเป็นข้อมูลที่คุณใช้คุยกับธนาคารให้เขารู้เรื่องนะครับผมปกติแล้วเนี่ยธนาคารเขาจะถามแค่ว่าคุณซื้ออะไรไปจากช่องทางไหนนะครับผม ส่วนมากถ้าติดต่อไปว่าเป็น Steam เขาจะรู้นะครับผมเขาจะรู้เลยว่าคุณซื้อเกมมันเป็นสินค้าดิจิทัลนะครับผมเขาก็จะขอแค่แบบ เช็คประวัติการซื้อนะครับถ้าเกิดเขาเจอว่ามันมีการหักเงินเขาก็จะไปตามเรื่องให้คุณแค่นั้นเองครับ แต่ย้ำนะผมย้ำอีกทีว่าพยายามอย่าให้มันเกิน14 วันอะ คือถ้าเกิดคุณปกติแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เกิดขึ้นน้อยมากปกติแล้วถ้าเกิดคุณขอคืนเงินไปด้วยบัตรเดบิตเครดิตใช่ป่ะ ถ้าเกิน14วันแล้วอ่ะมันไม่ค่อยมีเคสที่เกิน14วันแล้วไม่ได้ผมบอกเลยผมคืนเงินเกมมาเยอะเยอะมากๆนะครับโอกาสที่มันแบบเกิน14วันแล้วมันยังไม่ได้น้อยมากแต่ถ้าเกิดขึ้นอย่าปล่อย นะครับพยายามติดต่อธนาคารด้วยวิธีนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกเช็คบัตรว่าธนาคารอะไรติดต่อ call center แล้วก็ติดต่อว่าบอกเขาว่าซื้อของออนไลน์แล้วขอคืนเงินแล้วไม่ได้นะครับผมแล้วก็ให้ข้อมูลเข้าไปก็คือใบเสร็จบน Steam กับประวัติการสั่งซื้อเมื่อที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับผม ถ้าทำตามนี้รับประกันผมรับประกันเลยคุณได้เงินคืนแน่นอน ถ้ามันไม่ผิดที่คุณนะ ถ้าเกิดมันไม่ผิดที่คุณคือ ไปซื้อ DLC หรือไปซื้อหรือเล่นเกินเวลาอะไรที่มันบอกว่าขอคืนเงินไม่ได้นะครับ ยังไงก็ได้ ผมกล้ารับประกันเลยว่ายังไงก็ได้นะครับ ใครมีปัญหาอะไรลองติดต่อลองสอบถามผมดูนะครับ แล้วก็ อธิบายดูว่าซื้อแบบไหนอะไรยังไงมาอะไรยังไงมานะครับ ผมจะได้ช่วยดูว่ามันได้หรือไม่ได้ยังไง คือข้อสำคัญอ่ะมันอยู่ที่ว่าคุณอย่าปล่อยนะครับ ผมเคยคุยเจอคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเขาแบบขอคืนเป็นเดือนแล้ว มันไม่ได้มันแล้วเขาก็ไม่ตามเพราะมันไม่ใช่ความผิดเขาคุณก็จะเสียเงินเปล่านะครับ <laughs> คือบางอย่างอ่ะระบบบางอย่างของ คอมพิวเตอร์เนี่ยมันต้องมีผิดพลาดอาจจะมีตกหล่นหรือว่าเงินไปค้างอยู่ธนาคารอะไรพวกนี้นะ ก็เราต้องติดต่อเองนะครับผมคือถ้าเกินโควต้าเกินเวลาแล้วเนี่ยคุณไม่ติดต่อเองแล้วคุณไปโวยวายมันไม่ใช่ความผิดเขาอะ เราจริงๆมันเป็นความผิดเขา <laughs> บอกผมพูดเป็นกลางเลยกันเพราะว่าระบบอ่ะมันผิดพลาดกันได้อยู่แล้วเว้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันเกินแล้วคุณไม่คิดจะตามเงินของคุณคืนอ่ะแล้ววันนึงคุณเสียเงินก้อนนั้นไปที่คุณควรจะได้คืนไปอ่ะแม้จะเป็นหลักร้อย200ผมก็เสียดายนะแนะนำว่า ติดตามเอาคืนให้ได้นะผมซึ่งมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับผมรู้สึกว่าการขอคืนเงินเกมยุคนี้มันง่ายมากๆอ่ะจริงๆขอคืนบน Epic เนี่ยมันเร็วกว่านี้เยอะเลยก็ลองดูนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์คืออันนี้น่าจะละเอียดสุดกว่าทุกปีที่ผมเคยทำมาแล้วอ่ะ16 นาทีอ่ะนะครับสงสัยอะไรส่วนไหนก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมจริงๆมันมีอีกวิธีคือการขอคืนเงินเข้า wallet เห็นไหมคุณจะเห็นว่าผมมีเงินอยู่ใน wallet นะ1 บาทนะครับผมซึ่งถ้าขอคืนเงินเข้า Steam Wallet เนี่ยมันจะเร็วกว่ามากๆนะครับผมแต่ว่าไอ้เงินใน wallet Steam เนี่ยมันถอนมาเป็นเงินสดไม่ได้นะครับผมดังนั้นอ่ะใครที่อยากได้เงินสดไปใช้ชีวิตไปซื้อของกินก็ขอคืนเข้าบัตรเราแต่ถ้าเกิดว่าอยากเอาเงินที่ขอคืนเงิน มาซื้อเกมใหม่ก็ขอคืนเข้า Steam Wallet อันนี้ไม่เกิน1วันคุณได้เลยเร็วมากๆนะครับผมเอาล่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับผมกับวิธีขอคืนเงินเกมบน Steam แบบละเอียดยิบๆนะครับในปี 2023 นี้จริงๆ policy เหมือนเดิมหมดนะครับผมแค่มาอธิบายเพิ่มเติม กับ ความครอบคลุมว่าเช็คยังไงถึงจะคืนเงินได้หรือไม่ได้แล้วถ้าเกิดเกินวันแล้วไม่ได้ทำยังไงบ้างก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชมนะครับเกมเมอร์ทุกคนที่ซื้อเกมเล่นบน Steam เป็นประจำนะครับจริงๆใครอยากให้ผมทำวิธีขอคืนเงินบนที่อื่นแบบ iOS Android มือถือหรือว่าแพลตฟอร์มอื่น Epic เกมออนไลน์ Ubisoft ผมคืนมาทุกเจ้าแล้วผมรู้วิธีของมันเอาไว้ว่างๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบทีละแพลตฟอร์มเลยนะครับผมเอาล่ะโอเควันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ใช้ Steam ซื้อเกมเป็นประจำทุกคนนะครับก็ถ้าเกิดชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องของผม The Yoys Official เอาล่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ